สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะคะ วันนี้เราจะมาลงรายละเอียดในหัวข้อที่เอ่อสำคัญมากๆค่ะ คือเรื่องการพัฒนาเด็กในช่วงปีแรก ๆ ของชีวิต โดยเฉพาะในบริบทของสปปลาวนะคะ เราก็พอจะทราบกันนะคะว่าพื้นฐานที่สร้างขึ้นในช่วงเนี้ยมันส่งผลต่ออนาคตของเด็ก แล้วก็เอ่ออนาคตของประเทศชาติด้วย
ใช่ครับ ช่วงปีแรก ๆ นี่คือหัวใจเลยครับ แต่ก็น่าเสียดายที่ข้อมูลจากหลายแหล่งก็ชี้ว่าสปปลาวยังมีความท้าทายหลายอย่างนะครับ ในการทำให้เด็กทุกคนเนี่ยได้รับการเริ่มต้นชีวิตที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ค่ะ ด้วยเหตุนี้เองการพูดคุยของเราวันนี้ก็เลยจะอิงจากเอกสารรายงานเกี่ยวกับเอ่อการประชุมหารือที่น่าสนใจมากอันหนึ่งที่เพิ่งจัดไปไม่นานนี้นะคะ การประชุมเนี้ยเขาเน้นเรื่องการสร้างความเข้มแข็งให้ครอบครัว เพื่อส่งเสริมอนาคตที่สดใสให้เด็กๆในลาว โดยเฉพาะภายใต้แผนงานที่ชื่อว่ารักลูกให้ใส่ใจค่ะ
ครับ สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับการประชุมนี้ก็คือ มันเป็นการทำงานร่วมกันของหลายฝ่ายมาก ๆ เลยนะครับ ทั้งศูนย์กลางสหพันธ์แม่หญิงลาว รัฐบาลออสเตรเลีย ยูนิเซฟประจำสปปลาว แล้วก็กระทรวงต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง คู่ค้าการพัฒนา แล้วก็องค์กรภาคสังคมด้วยครับ การร่วมมือแบบนี้แหละครับที่สำคัญ เพราะว่าปัญหามันซับซ้อนเกี่ยวกับหลายส่วนงานจริง ๆ
จริงค่ะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ จะมาสำรวจดูว่าประเด็นสำคัญสำคัญที่เขายกขึ้นมามีอะไรบ้าง แล้วเป้าหมายของแผนงานรักลูกให้ใส่ใจคืออะไร รวมถึงข้อมูลที่สะท้อนสถานการณ์ปัจจุบันที่ได้จากข้อริเริ่มนี้ด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูที่วัตถุประสงค์หลักของการประชุมนี้กันก่อนนะคะ ข้อมูลบอกว่าเป้าหมายหลักๆ เลยก็คือ การหารือหาวิธีที่จะช่วยให้ครอบครัวเข้มแข็งขึ้น เพื่อเป็นฐานให้อนาคตของเด็กๆ ผ่านแผนงานรักลูกให้ใส่ใจนี้แหละค่ะ อย่างที่ว่าไปการรวมตัวของผู้เกี่ยวข้องหลักๆ หลายฝ่าย ทั้งรัฐ ทั้งองค์กรระหว่างประเทศ ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ
ครับผม จุดที่สำคัญมาก ๆ ที่เขาเน้นย้ำกันในที่ประชุมก็คือการขยายการสนับสนุนพ่อแม่ผู้ดูแลเด็ก ไม่ใช่แค่ตอนท้องนะครับ แต่ต่อเนื่องไปจนถึง สอง ปีแรกของชีวิตเด็กเลยทำไมช่วงนี้ถึงสำคัญเอ่อเพราะมันเป็นช่วงที่สมองเด็กพัฒนาเร็วที่สุดเลยครับ เป็นการวางรากฐานการเรียนรู้สุขภาพไปตลอดชีวิตเลย และที่ท้าทายกว่านั้นคือความพยายามที่จะเข้าถึงกลุ่มที่เอ่อมักจะถูกมองข้ามไป อย่างครอบครัวที่อยู่ห่างไกลมากๆ ครอบครัวที่พูดภาษาชาติพันธุ์ต่างๆ หรือว่าเด็กที่มีความต้องการพิเศษนะครับ การทำให้ความช่วยเหลือไปถึงกลุ่มนี้ได้เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องความเท่าเทียมนะครับ แต่มันคือการลงทุนที่จำเป็นจริง ๆ เพื่อไม่ให้ใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังในกระบวนการพัฒนาประเทศครับ
การเน้นกลุ่มที่เข้าถึงยากนี่ทำให้เห็นภาพกว้างขึ้นเยอะเลยนะคะ คือไม่ใช่แค่ตั้งโครงการขึ้นมาแล้วหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์เท่ากัน แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจค่ะ คือเรื่องการผลักดันให้มีนโยบายเกี่ยวกับ สถานที่ทำงานที่เอื้อต่อครอบครัว อันนี้มันกระทบตรงๆกับความสามารถพ่อแม่ในการดูแลลูกเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ เรื่องนี้สำคัญมากครับ การมีนโยบายอย่างเช่น การลาเพื่อเลี้ยงลูกที่เพียงพอทั้งพ่อทั้งแม่นะครับ หรือว่ามีมุมให้นมลูกที่ทำงาน หรือแม้แต่ความยืดหยุ่นเรื่องเวลาทำงานเนี่ย มันสร้างความแตกต่างได้เยอะมากครับ ไม่ใช่แค่ช่วยลดความเครียดให้พ่อแม่นะ แต่มันเปิดโอกาสให้เขามีเวลา มีพลังงานไปสร้างสัมพันธ์ ไปกระตุ้นพัฒนาการลูกน้อยได้เต็มที่ โดยเฉพาะช่วงปีแรกๆที่สำคัญมากๆนั่นแหละครับ มันคือการสร้างระบบนิเวศที่สนับสนุนครอบครัวจริง ๆ ครับ
ค่ะ ในการประชุมนั้นนะคะ มีการอ้างถึงคำกล่าวของท่านอาลีวงหน่อบุญธรรม ประธานศูนย์กลางสหพันธ์แม่หญิงลาวที่ท่านได้ชี้ให้เห็นถึงวิธีที่พ่อแม่ทำได้ง่าย ๆ ในชีวิตประจำวันเลย เพื่อสร้างพื้นฐานที่ดีให้ลูก ท่านพูดถึงเรื่องอย่างเช่น การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ การใช้เวลาพูดคุยเล่นกับลูก การอ่านหนังสือให้ลูกฟัง การดูแลเรื่องโภชนาการที่ดี แล้วก็การพาลูกไปตรวจสุขภาพตามนัดนะคะ สิ่งเหล่านี้ฟังดูเหมือนพื้นฐานนะคะ แต่บางทีในชีวิตจริงที่มันวุ่นวายก็อาจจะถูกมองข้ามไปได้เหมือนกัน
ครับ สิ่งที่ท่านประธานพูดมาเนี่ยคือแกนหลักของการพัฒนาเด็กปฐมวัยเลยครับ แต่ละอย่างมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับชัดเจนมาก การพูดคุย การเล่น การอ่านหนังสือ มันไม่ใช่แค่สร้างความอบอุ่นนะครับ แต่มันคือการสร้างสมองโดยตรงเลย คือกระตุ้นการเชื่อมต่อของเซลล์ประสาทที่สำคัญต่อการเรียนรู้ ภาษา ส่วนนมแม่นี่ก็รู้กันดีอยู่แล้วเรื่องภูมิคุ้มกัน สารอาหารที่ดีที่สุด และจุดนี้มันก็ไปเชื่อมกับข้อเรียกร้องสำคัญของท่านประธาน ที่เน้นให้ทุกฝ่ายมาร่วมลงทุนกัน เพื่อให้การช่วยเหลือพ่อแม่ทุกคนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ภายใน หนึ่งพัน วันแรกของชีวิตเด็กครับ
คำว่า หนึ่งพัน วันแรกนี่เราได้ยินบ่อยเหมือนกันนะคะ ในวงการพัฒนาเด็ก มันหมายถึงอะไรกันแน่คะ
ครับ แนวคิดพันวันแรกเนี่ยเป็นคำที่ใช้เรียกช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด คือนับตั้งแต่ตั้งครรภ์ไปจนเด็กอายุครบ สอง ขวบครับ นักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกเห็นตรงกันเลยว่า ช่วงนี้มันเหมือนกับหน้าต่างแห่งโอกาสที่เอ่อมันหวนคืนมาไม่ได้ การลงทุนเรื่องโภชนาการที่ดี การดูแลสุขภาพ การกระตุ้นการเรียนรู้ผ่านการเล่น การสื่อสาร และก็การสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยอบอุ่นในช่วง หนึ่งพัน วันเนี่ย มันจะวางรากฐานให้กับสุขภาพ สติปัญญา ความสามารถในการหารายได้ของคนคนนั้นไปตลอดชีวิตเลยครับ ในทางตรงข้ามการขาดสารอาหาร หรือขาดการกระตุ้นที่เหมาะสมในช่วงนี้ ก็สร้างความเสียหายต่อพัฒนาการสมอง ร่างกายซึ่งมันแก้ไขทีหลังได้ยากมากครับ เพราะฉะนั้นการเน้นลงทุนในช่วง หนึ่งพัน วันนี้ มันจึงไม่ใช่แค่ทางเลือกนะครับ แต่มันเป็นยุทธศาสตร์ที่จำเป็นเลยสำหรับการพัฒนาทักษะทรัพยากรมนุษย์
อ๋อ เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ มันคือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงสุดเพื่ออนาคตจริง ๆ นะคะ แต่ทีนี้พอเราหันมาดูสภาพความเป็นจริงในปัจจุบัน ข้อมูลจากการสำรวจสำคัญอันหนึ่งก็ถูกยกมาพูดถึงในเอกสารด้วยค่ะ คือข้อมูลจากการสำรวจดัชนีทางสังคมลาว ครั้งที่ สาม หรือ แอล เอส ไอ เอส ไอ สาม ซึ่งการเป็นสำรวจระดับชาติที่สำคัญเลยนะคะ เพื่อติดตามเรื่องเออสวัสดิภาพความเป็นอยู่ของประชาชน แล้วข้อมูลนี้ก็ชี้ให้เห็นภาพที่ อืม น่าเป็นห่วงอยู่ไม่น้อยเลยค่ะ
ใช่ครับ ตัวเลขจาก แอล เอส ไอ เอส ไอ สาม นี่เป็นสิ่งที่สะท้อนความท้าทายจริง ๆ ที่สปปลาวกำลังเผชิญอยู่ครับ
ไอ สาม เขาบอกว่าเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ขวบเนี่ยประมาณ หนึ่ง ใน สาม คน หรือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์มีภาวะตัวเตี้ย หรือเติบโตช้า คือส่วนสูงไม่สมวัย อันนี้ถือว่าสูงมากนะคะ แล้วก็มีถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ที่มีปัญหาผอมแห้ง ที่น่าตกใจกว่านั้นคือ มีแค่ประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของเด็กเท่านั้น ที่ได้รับวัคซีนครบตามกำหนด ส่วนการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียวในช่วง หก เดือนแรก ก็มีแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเด็กแรกเกิดที่ได้รับค่ะ แล้วก็อัตราการเข้าเรียนเตรียมประถม หรือการศึกษาก่อนวัยเรียนสำหรับเด็ก สามถึงสี่ ขวบก็ยังต่ำอยู่แค่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เองค่ะ
ครับ ตัวเลขพวกนี้มันไม่ใช่แค่สถิติแห้งๆนะครับ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมที่ใหญ่กว่าเนี่ย การที่เด็กหนึ่งในสามตัวเตี้ย stunting มันไม่ใช่แค่เรื่องความสูง แต่มันเป็นสัญญาณของการขาดโภชนาการเรื้อรังในช่วง พัน วันแรก ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อพัฒนาการสมอง นั่นหมายถึงศักยภาพการเรียนรู้ที่ลดลง ผลิตภาพทางเศรษฐกิจที่ต่ำลงในอนาคต พูดง่ายๆ คือท่าทีของชาติกำลังเสียไปเลยครับ การที่เด็กส่วนใหญ่ไม่ได้วัคซีนครบ ก็เปิดทางให้โรคต่างๆ ที่ป้องกันได้ ซึ่งอาจจะนำไปสู่ความพิการหรือเสียชีวิตได้ การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ที่ยังไม่ทั่วถึง ก็คือการพลาดโอกาสให้วัคซีนเข็มแรก และอาหารที่ดีที่สุดแก่เด็ก และการเข้าเรียนก่อนวัยเรียนที่ต่ำก็ทำให้เด็กจำนวนมากขาดความพร้อมเมื่อต้องเข้าโรงเรียนประถม ตัวเลขทั้งหมดนี้มันชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นเร่งด่วน ที่ต้องมีการแทรกแซงที่มีประสิทธิภาพ และในขณะเดียวกัน มันก็เป็นโอกาสให้เราสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นได้ครับ
นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่แผนงานรักลูกให้ใส่ใจเกิดขึ้นมานะคะ ซึ่งตามข้อมูลเนี่ยแผนงานนี้ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลออสเตรเลีย ผ่านกลไกที่เรียกว่าโครงการความร่วมมือองค์กรพัฒนาเอกชนออสเตรเลีย หรือ เอ เอ็น ซี พี ซึ่งเป็นช่องทางที่รัฐบาลออสเตรเลียใช้สนับสนุนงานขององค์กรพัฒนาต่างๆอะค่ะ
ใช่ครับ และสิ่งที่ดีคือเราเริ่มเห็นผลกระทบบางอย่างจากโครงการนี้แล้วนะครับ รายงานเขาบอกว่าโครงการได้ช่วยให้พ่อแม่เป็นพันๆคนเลย เปลี่ยนพฤติกรรมในทางบวก คือเขาใช้เวลาพูดคุย ร้องเพลง เล่นกับลูกมากขึ้น ซึ่งเราก็คุยกันไปแล้วว่ามันสำคัญกับสมองเด็กแค่ไหน นอกจากนั้น โครงการนี้ไม่ได้หยุดแค่ให้ความรู้ แต่ยังทำหน้าที่เชื่อมโยงครอบครัวเข้ากับบริการจำเป็นอื่น ๆ ด้วย เช่น การฝากท้องที่มีคุณภาพ การเข้าถึงอาหารเสริมสำหรับแม่และเด็ก การติดตามการเติบโตของลูกสม่ำเสมอ การรับรองว่าลูกได้วัคซีนครบตามกำหนด แล้วก็ส่งเสริมโอกาสเรียนรู้ก่อนวัยเรียนด้วยครับ นี่คือตัวอย่างของการทำงานแบบบูรณาการหลาย ๆ ด้าน เพื่อแก้ปัญหาแบบรอบด้านจริง ๆ ครับ
สปปลาว มีความท้าทายที่ชัดเจนในด้านการพัฒนาเด็กอย่างที่ข้อมูล แอล เอส ไอ เอส ไอ สาม ชี้ให้เห็น แต่ในขณะเดียวกันก็มีความตั้งใจ มีการเคลื่อนไหวที่เอ่อค่อนข้างหนักแน่น ผ่านการร่วมมือของหลายฝ่าย การเน้นสนับสนุนพ่อแม่ แบบมีเป้าหมาย แล้วก็การให้ความสำคัญกับช่วงเวลาทองคือ พัน วันแรก
ครับ
จุดสำคัญคือการเปลี่ยนจากการแก้ปัญหาแบบแยกส่วนมาเป็นวิธีที่เป็นองค์รวม holistic แบบนี้แหละครับ มันไม่พอที่จะรณรงค์เรื่องนมแม่ ถ้าแม่ไม่มีที่ให้นมลูกที่เหมาะสมที่ทำงาน มันไม่พอที่จะแนะนำเรื่องโภชนาการ ถ้าครอบครัวเข้าไม่ถึงอาหารที่มีคุณภาพ การประสานงานระหว่างสาธารณสุข การศึกษา สวัสดิการสังคม และการสร้างนโยบายที่เอื้ออำนวย เช่น ที่ทำงานที่เป็นมิตรกับครอบครัวเนี่ย คือหัวใจสำคัญเลย แต่คำถามใหญ่ก็คือ แนวทางที่ดีแบบนี้จะขยายผลออกไปให้กว้างกว่านี้ เข้าถึงทุกกลุ่มเป้าหมายได้อย่างทั่วถึงและยั่งยืนได้ยังไง อันนี้คือความท้าทายต่อไปที่ต้องช่วยกันคิด ช่วยกันหาทางออกครับ
เป็นคำถามที่สำคัญจริง ๆ ค่ะ เพราะโครงการดีๆ หลายครั้ง ก็มักจะจบไปพร้อมกับงบประมาณสนับสนุนนะคะ ดูเหมือนว่าเส้นทางนี้ยังอีกยาวไกล แต่ก็เห็นทิศทางและความมุ่งมั่นที่ชัดเจนขึ้น สรุปแล้วการพูดคุยของเราวันนี้ ก็ได้ฉายภาพให้เห็นถึงความพยายามร่วมกันในสปปลาว เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้ครอบครัว และส่งเสริมพัฒนาการเด็กเล็กในช่วงปีแรก ๆ เราได้เห็นการเน้นย้ำความสำคัญของ หนึ่งพัน วันแรก ได้รับรู้ถึงความท้าทายที่ยังมีอยู่ผ่านข้อมูลจริง และก็ได้เห็นตัวอย่างการสนับสนุนในทางปฏิบัติ ผ่านแผนงานรักลูกให้ใส่ใจค่ะ
ครับ สิ่งที่อยากฝากไว้ก็คือการลงทุนในเด็ก โดยเฉพาะช่วงเริ่มต้นชีวิตเนี่ยไม่ควรมองเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ แต่มันคือการลงทุนที่สำคัญที่สุด เพื่อสร้างอนาคตที่เข้มแข็งและยั่งยืนให้กับประเทศชาติ การร่วมมือกันของทุกฝ่าย การใช้ข้อมูลหลักฐานมาเป็นฐานในการตัดสินใจ และการมีวิธีการที่รอบด้าน คือปัจจัยสำคัญสู่ความสำเร็จครับ
ใช่เลยค่ะ และเพื่อเป็นประเด็นให้ผู้ฟังได้ลองนำไปคิดต่อยอดนะคะ โดยอิงจากสิ่งที่เราคุยกันมาวันนี้ เมื่อเราเห็นความสำคัญของ หนึ่งพัน วันแรก และความพยายามในการเข้าถึงชุมชนห่างไกล หรือกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ เนี่ย คิดว่าการปรับเปลี่ยนด้านแนวคิดหรือความเชื่อทางวัฒนธรรมในระยะยาวอะไรบ้าง ที่อาจจะจำเป็นต้องได้รับการส่งเสริมควบคู่ไปกับแผนงานหรือโครงการเหล่านี้ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงและยั่งยืน ในวิธีเลี้ยงดูและดูแลเด็กเล็กทั่วทั้งสังคมลาว นี่ก็เป็นคำถามใหญ่ที่แน่นอนว่าต้องอาศัยทั้งเวลา และความเข้าใจซึ่งกันและกันในหลายระดับเลยค่ะ